สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้ก็ อากาศยามเช้าๆหลังจากเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะคุณครูคำพันธุ์ก็จะให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คุณครูคำพันธุ์สร้างและพัฒนาขึ้นในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้อ่านออกเขียนได้เชิญรับชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะตอนเช้าๆเราจะให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำก่อนนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตบมือหนึ่ง ขอให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสอง หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ มือมือมือตบหลังตบมือตบมือตบไหล่ดังๆมือมือมือตบหลังตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบไหล่ตบมือตบมือช้าๆแกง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  สโลแกนปหนึ่ง อ่านออกเขียนได้ในสามเดือนเราทำได้เราทำได้เราทำได้เย้ หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง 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 พร้อมค่ะตอนเช้าๆนะหลังจากที่เราเข้าแถวเคารพธงชาติมาเสร็จปั๊บเราจะอ่านแจกลูกสะกดคำทุกวันเข้ามาครับขอบคุณครับเร็วๆค่ะจะอ่านแจกลูกสะกดคำทุกวันเพื่อให้นักเรียนอ่าน แจกลูกสะกดคำได้คล่องขึ้นนะคะนักเรียนดูที่หน้าเท่าไหร่นะลูก หน้าเท่าไหร่ลูก อ่าอ่านเลยค่ะเรารูรูปรู
เรารู้รู้
กอเออเกอเกอดาเกิดรออูรูรูกอลูก สออาสาสากอสังขออาภาภาสอภา สออาสาสากอซาสออาสาสากอสาวอแหวนการัน ปรอเอียเปียเปียพอเปียกทอเอียเกียเกียพอเทียบ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่านให้ดังกว่านี้ความเร็วได้แล้วต่อไปแถวที่สองค่ะอ่ารออ่านละละกอละ ตอนรอ รอไอไอโออาอา รอไอไอ รอแอแอแอพอแตกพอตาตาพอตาตาไม่ต่าง พอพาพายอไทย พอรอเรือเรือเรือนอเรือนเรือไม่เคลื่อนพออีทีไม่ที่ หอรออา หลานนอหลาน สูดอสุดชออือชื่อชื่อนอชื่นชื่อไม่เอกชื่น บอใบไม้อ่านว่าบอรออีริบอเอเวเวนอเว ทออาซาซาทอซาพออือพือพือชอพือ อ่านดังๆลูกกอลออูลูปูกอปูทอโอทุทุนอทุดอดอดอกอดอ รออีริรินอรินนออำนำนำไม่โทนะ มอเอแมแมมอแมงมออูมุ ยอดอดอกอดอขอเอเขเขมอเข็ม จะจะทอจะจออาจะจะนอจันจันไม่จันจักรจัน รออารา รากอระหอยออาหยาอย่าไม่โทยะขอโอโคโคนอขน ทออาทาทาตอทาออาอาหออาหาหารอหาร เก่งมากเอาอีกรอบหนึ่งค่ะ หน้าเดียวหน้านี้แหละอีกรอบหนึ่งเลยอ่าเรารูรูกอรูปหนึ่งสองสาม รากอรางรางไม่เอกราง รอรอรอกอรอตออัวตัว รอบตัวรอเอียเรียเรียตอเรียวออาวาวาเม ยออาจาจาดอจันตอเราปลูกปลูกมาปรุงปรุงให้กลุ่ม พออาพาพายอพายนอนอนอกอนอ ออาอา หารอหาร สออาสะสามอสามขออาคาคาสอคา ซาซาทอซาสออาสาสาทอสันกอเอกาลัง ปรอยเอียเปียเปียพอเปียกทอเอียเทียเทียพอเทีย รออาละละกอละสนออาสนะลักษณะกอรอไอไทยออาอา ทอแอแต่แต่พอแต่ตออาตาตาพอตามตามเอกตาม งออาพาพายอพายนอยใน กอลอเอือเครือเครือนอเครือเครือไม่เอกเคลื่อนออีทีไม่เอกที่ ชออือชื่อชื่อนอชื่นชื่นไม่เอกชื่น กอลออูปลูปูกอปลูก โทโทดอทดรอรอรอกอรอดังดัง ดังดัง ดังดัง ยอ ดอดอกอดอก จออาจารย์จานอจันจันไม่จันจักกะจัน ดอดำ รออารารางรอร่างหอยออาหยาอย่าไม่โทยะขอโอคุ พออาพาพาพอข้าออาหออาหา เก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ แต่เสียงยังไม่ค่อยดัง อ่านทุกคนอยู่แต่เสียงยังไม่ดัง ไม่ต้องตะโกนนะอ่านพอ ระดับพอดี นะคะอ่านพอระดับพอดีนะคะเดี๋ยวเราจะฝึกอ่านอีกหน้าใหม่ถ้าเราอ่านแจกลูกสะกดคำทุกวันตอนเช้าๆสมองเราจะจดจำได้ดี นะคะอ่านแจกลูกสะกดคำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเขียนคำถูกต้องเขียนสะกดคำได้ถูกต้องแล้วก็เขียนสื่อสารเขียนแต่งประโยค เขียนเรื่องได้ เขียนตอบคำถามจากข้อความได้ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นการอ่านแจกลูกสะกดคำมีความสำคัญกับเรามาก เราต้องอ้าปาก อ่านให้เต็มเสียงอย่าออมเสียงอ่านให้เต็มเสียงแล้วเราจะจดจำได้ดีต้องอ่านทุกคนแล้วก็เวลาชี้ชี้ให้ตรงตัวด้วยเข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าเปิดหน้าต่อไปค่ะ หอมอเอื้อเหมือเหมือนอเหมือนกออากะกะนอกัน บออีบีบีไม่โทบีดออีดี รออูโรโรดอรถนอนนำนำไม่โทน้ำรถน้ำขออีผีสอเอือเสือสิไม่โทเสือ สออีสิงสิงอสิงตออูโตสิงโตนออูโนนกอนกหอมอเหวาบอไม่เอกเหล่า เออกาขออภัยคุณลืมกาใหม่นออูโนนกอนกกออากาหอมอเหวาบอไม่เอกเป่า หอมออูหมูบอยใบนออาหานำไม่โทหน้าตออีทีที่ที่ กอรออาปากกอคอกอปกอกออาปาปานอปันปันไม่โทปันตออีดีดีนอดิน นอย ผาผานอผานมันไม่ผ่าน บออาบาบางอบางสอสวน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 ไม่ส่วน จออีจิจิงอจิงจิไม่โทจิงอรออีหลีลีรอลี วอกัวดอดอดอกดอก ตัวไม่ส่วนตอตาตางอตาตาไม่ตาส่วนต่างๆ ตัวนอตนตนไม่โทต้นมอยไม่ไม่ไม่โทไม้ รออูรูรูไม่โทรู้สออือสือสือกอสือ กอรอกัวกัวกัวยอกวยรอรอแอแหลแหลงรอแหลงแหลงไม่เอกแหลงนอนนำนำไม่โทนะ อรออากาชอชอชอนอช จะไม่ชอบ กรโคโคงโครงสองสกรโอโคโคงโครงสรอาสาสามสามสามไม่ถูกสร้างอ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าอะไรนะ เตือนเวลาด้วยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ โครงสร้างเอาอีกหน้าหนึ่งค่ะ ตออาตาตามตามตะเมฆต่างต่างต่างหอยาอุยุยุยอยุ ยออีจิจิงอจิง หออาคาคาตอคาตออุตุโตตอโตชโตอา ยออีจีรอราราตอระ ไอไข่ตะเมฆไข่ชออาชาชาตอชานกะไม่โทช้าง ขออุกุกุนอขุนกออีกิกิงอกิงกิไม่เก่งกออากาการอการกะไม่โทกัน รอเรือเรือเรือยอเรือเรือไม่โทเรือหอหอหอยอหอยชออาชาชาตอชา อ่านดังๆ กออากาการอการขอรออาคาคาตอคา ยออีจีจีงอจิงจิงจิง กอขอไอไข่ตะเมไข่กอไข่กอโอโกโกกอโกคอลาโอโก ตอวัวตัวรอเรา คออาคะข้างอคันสำคัญบออาวะวัดตอวัดขออุตุ ดังๆขอขอของอของชอยชัย ขอรออุครูขอรออาคาครูค่ะ คออือคือคือนอคืนวออีวิอ่ากลางคืนได้ยัง วออีวิวิทอวิทยออาทยาสออาสาสาสอสาตอรอการันวิทยาศาสตร์เก่งมาก เตือนเวลาด้วยค่ะ โอเคอีกหน้าหนึ่งค่ะ อ้าวนี่เหรอ รออำลำเตาวัวตัวลำตัว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยกลุ่มทางเนี้ยเสียงดังกลุ่มทางนี้เสียงไม่ดังกลุ่มทางนี้ก็เสียงไม่ดังค่ะตัวนี้คะแนนเต็มสิบได้เก้าอันนี้ได้ อันนี้ได้ห้าอันนี้ได้สองค่ะ ประเมินดูแล้วเพราะนั้นต้องเสียงดังนะคะแต่ว่าอย่าอย่าอ่านอ่านยานนะอ่านให้กระชับ พร้อมลอมลำตัวตัวลำตัว เอ๋เสนาเอ๋เสนาเอลอวัวดวงอวดอ ดออือลือ วออาดาดาบอดา กาเออเชียเชีย ดออีดีดีบอดี ดอวัวดวงดวงดวง ดาดาดาดอดอการัน ดออาดาดาบอดา อาวออาอาวะอาวะยอเอาไว้บออาวะ ตอเตาตะเมเตารออากะรออีดี ออากากายอไกอรออากา กายกันยอนดำโตรุรมาลงใจชีไว้เว ขอเจ้าอุยุจุดาจุดในนี้ หอโอโหโหนาหุ่นหุ่นที่หุ่นยอยุ หุ่นยนต์หอยในในไม่ถูกไม้ตะวออากวากวาดอก ทอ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 ไม่ถูก ดอวัวดวงดวงมาดวงออาอาลออีเย พออาพาชะนออาชนะ เอาโอโอวะโอเอาโอโอนะโอไม่อุ่น สออาตาตาบอสันทออาทะทะทอกันทอทงการัน เป้าฟุตฟุตบอฟุตบอบอบอดอบอลฟุตบอล เลเลบอเลเจนี่เล็ก เต้าตุตุบอตุตุไม่ที่ตุตอตา ตอวะวะสวะสะดออุสดุ กรอาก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 าวาวะ ตอตอตอนาตอนตอนนี้ต้องตอลอยอี ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เอาเงียบก่อนนะคะเงียบก่อนครูปิด เงียบนิ่งเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลาการในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ในสามเดือนค่ะอันนี้เป็นกิจกรรมตอนเช้าๆนะคะหลังเข้าแถวเคารพธงชาติครูคำพันธุ์ก็จะให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คุณครูคำพันธุ์สร้างและพัฒนาขึ้นตัวนี้ก็ใช่นะคะเป็นเล่มที่สองเป็นการฝึกแจกลูกสะกดคำถ้านักเรียนฝึกแจกลูกสะกดคำบ่อยๆทุกวันทุกวันตอนเช้าๆก็จะส่งผลต่อการเขียนสะกดคำนักเรียนจะเขียนสะกดคำได้ถูกต้องด้วยแล้วก็แต่งประโยคเขียนสื่อสารได้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นการพัฒนาการอ่านกับการเขียนไปพร้อมๆกันขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ